แม่นครับ ไอ้ครับ
ยัง ฮะไปแล้วยายยายยาย ยอมเสียสาวให้ไม่แก้ไข ทั้งที่เราโยย่อไก่ไก่ว่าพี่มีเมียยัง อุตส่าห์ให้โอกาสแมว เพื่อชมดาวลดหลักเลยดีจาก ความพี่น้อง จำนวนเท่าเดิมตอนนี้เพิ่มมาอีก2 คน หัวใจส้มเศร้าคิดถึงเจ้านอนกอดเมียก็เท่าไหร่นะตรงนู้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ส่วนที่นั่งอยู่ประมาณ90 คน ฮะไปแล้วยาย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  มึงคือตุ่มเทแม่มึงเสีย เดี๋ยว เอ้ามันบ่เลิกบนน่ะนะ มันสำเร็จบ่ โอ้ยกูว่ามันเลิก มันบดคักจริงมันบ่โดดป่านนี้เด้อครับพี่น้อง คือว่าตอนแรกมันไปเช็คไปแล้วว่ามีงามไหมงามหยังบ่ นี่คือความจริงใจที่จะทุ่มเทมากๆครับพี่น้องครับ มันสุดจริงๆ ข้างล่าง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 เลยข้างล่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่ โอ้โอ้ยตะลือตนเถอะเนาะ ตะลือตนพี่น้องนี่แหละ ปา ปาดทุ่มเทเนาะหล่ะเนาะ ร้องเพลงกับมวลร้องหยังกับมวลบ่ได้จักบาทโตนน้ำได้เงินเลย ปาดบัดที่นี่ ปาดไหลมาเทมาแสดงว่าคนแถวนี้มักเห็นคนทรมาน โอ้ยเนาะ คนน่ะไหลมาเทมาเถอะเนาะโจเอ้ยยายเอ้ยเจ้า เดินทางนี่แหละเดินทางลำบากนี่แหละเดินทางตนน้ำ ปาดนะ ปาดกันตนน้ำละปานนี่ ครับเอ้ย ครับเอ้ยครับ ครับเอ้ย ครับเอ้ยครับได้บักลา
เอิ้นเอื้อยเลยบ่
แมนครับได้เห็นแบงค์500เอินเอื้อยได้ ครับขอบคุณหลายๆครับเอ้ยครับ คุณแม่จำได้อยู่คุณแม่สาว หยอกอีแม่ปาด เจ้าก็คือปรากฏอย่างอดกดเราบอกออกคนนะ ครับ เนา เนา โอ้ย เป็นตาเข้มตอนเนาะเฮ็ดหลายเทื่อ ได้เท่าใดแล้วนะ บ่เห็นติออกเน่าอยู่ไสฮะ
700
700โอ้กูบอกให้โตนตะเว้นกับบ่โตน หรือไม่ไหว ไอ้ยังไง
เอาอีกบ่ มักอยู่ดี เออ
เอาอีกบ่วะที
เอาอีกบ่ล่ะ
ผู้ใดโตนก็ได้บ่นี่
ไม่
สมาชิกวงเฮามีหลายได้อมื้อนี่
ผู้ใดตัวน้ำนี่ได้เงินเด้
อีหลีเนี่ย
อลีตัว
โอ้ยกูบ่เสือหรอกหามึง กูบ่เสือหรอกโตนน้ำอะไรเงินจังไหน
เว้ย
ว้าย อะไรครับ
ได้เงินบ่ครับ
โอ้ยไอเป็นไผครับนี่
ผมเนาครับ
คุณเนา คุณเนานี่หมายถึงว่าซื้อขึ้นหรือว่าคุณบ่อาบน้ำคุณเนา
ผมเนาอีหลีแล้วครับเนี่ย
เอาขออนุญาตครับมาคุณเนาเนี่ยคืออย่างครับ
ผมชื่อเนาครับ
คุณชื่อเน่า โอ้ อยากรู้ว่าพ่อแม่คุณคิดจังไหนเตตั้งลูกชื่อว่าเนาเนี่ยครับผมอยากรู้ครับ
กะบ่ได้คิดอย่างไรนะครับเนาเลยครับ
เอานี่ออกมาก็เอิ้นบักเนาเรื่องเรียบบ่ครับพ่อแม่นี่
ครับแม่นครับ
ไอ้ครับ
ครับ โดนได้ไหมครับ
ยัง เอาอีกแล้ว โอ้สุดยอดเลยยายเอาเห็นความทุ่มเทไอ้ก็ให้ไปอีก200นี่แหละคนเฮามันต้องคนสมาธิพิเศษเอาทีละร้อยก่อนเจำนั่นละนี่แหละครับ มันหมายถึงว่า ไฟดูดอยู่บ่นี่ อยู่ข้างล่างอยู่ยายยืนตรงนี้ยืนตรงบันได ไฟดูดอีหลีบ่
แสงสวยเลย
ตรงนี้นะอย่ายืนตรงนี้นะ อันนี้ผมเรียกว่าอันนั้นได้ครับผมก็บ่รู้ว่าตรงนี้น้ำมันตื่นมันหยังแต่ว่าคุณยายแล้วในมุกตั้งแต่เด็กตับคันพ้นแซ่บพ้นกินแซ่บพ้นสีโดดตามตามตามเลยท่านี่นี่คือทางเบิร์นนะครับโอเคคุณเนานี่เป็นผู้ใดครับนี่
ผมอดีตสมาชิกครับ
สมาชิกวงโป่งล่างสะออน
วงลางสอนครับขอเสียงสดๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไฟ เอาไฟช็อตอีหลีบ่สูนี่
ไป
ไฟช็อตอีหลีบ่ ไฟช็อตอีหลีบ่ เอาบ่ อ๋อเปิดไฟตรงนี้เนี่ย จังหน่อยนึงหน่อยนึงอ๋อนี่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้แจ้งแล้วครับอันนี้
อ๋อแจ้ง
เพิ่นได้เท่าไหร่
คุณเนานี่เป็นสมาชิกโป่งล่างสะออนเป็นมือแค้นเป็นคนเป่าแค้นได้แบบเรียกเสียงห้าได้หลายๆอันเลยมานี่นะครับจักหน่อย
เพิ่นได้จักบาท
เพิ่นได้เท่าไหร่นะยายได้เท่าไหร่
1,200ครับ
โอ้
1,200
เดินทางมาจากไสนี่
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ
ครับ
มึงมีส่งมาเปลี่ยนบ่
บัวครับ เฮ้ยไอ้
โอ้ยนักแสดงมันต้องสปิริต
บัว1,200ซื้อส่งได้3ตัวพุ่นเด้
เอ้ยเนี่ยแม่ให้มา500เนี่ยผมมีพายให้ไอ้สิให้มึงดอก
1,200เด้
กูให้500ละ
1,200นะ
เออ เอารถ
1,200นะ
เอ้ยช่วยพี่น้องบอกว่ามึงเอาบ่ต้องเกี่ยวกับมัน ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์เนาเลยได้ครับชื่อด็อกเป็นด็อกเตอร์เรียนด็อกเตอร์จบแล้วนะ อ่ะจังหน่อย
1,200นะครับ
ฮะ1,200คือหยังจะโดดบ่
มันได้1,200
มันได้1,200กับบัตเกียวมันเป็นดารามันเป็นนักแสดงในแต่ว่านี่คุณเนาเนี่ยเคยเป็นอดีตนักแสดง
ไอ้เท่าไหร่ครับ
กู500เอามา วัดไปอีกแล้วไปแล้วบ่ เอานี่ยังวะ โอ้ย ไม่ต้องฟังกันเพลงโดดตั้งน้ำกันนี่แหละ มา หยอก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 ก็ซื้อขึ้นมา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  โอ้ยเนี่ยครับนี่แหละครับงานพี่งานน้องแล้ววันนี้นักดนตรีพี่ๆน้องๆพี่ป้อนะครับ มากันเยอะแยะมากมายมาร่วมจงร่วมแจมกันนะพี่น้องหน้าบ้านเรานะงานเรานะมานักดนตรีเต็มไปหมดเลยพี่น้องครับลูกหลานมาเข้าเรียนนาฏศิลป์น้ำกันนะครับเพิ่นมารวมมาแจมกันมายายมาเร็ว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  ฮะ500ก็เอา แม่ มันมีในงานแต่งงานแบบนี้ทายไว้นะพี่น้องนะ มวนผ่านเฮาบ่มีแน่นอนโอ้ย นี่ระดับด็อกเตอร์มาโตนน้ำเอาเงิน มา โอ้ยึด ป้าบรรยากาศมองนี่ผมว่าหาเสียผู้ใดได้ทายไปได้พี่น้องเด้อ สุดยอดเลยครับท่านครับ ท่านสุนีแหละเมื่อมืออื่นขับรถมา
ค่าน้ำมันรถ
เรามารถคณะรถคุณแม่เพิ่นให้บรรยากาศวันเฮานี่แหละครับความมวลความเซิน
นี่เติม
มีเติมเดี๋ยวเติม
เติมนะ
ไอ้ครับ
ครับ
1,200ผมยังไอ้ครับ
ไปยัง
ไอ้ครับ
เอาอีกแล้ว โอ้ โอ้สุดยอดเลยยายเอาเห็นความทุ่มเทไอ้ก็ให้ไปอีก200นี่แหละคนเฮามันต้องคนสมาธิพิเศษเอาทีละน้อยก่อนไอ้ก็เตรียมนั่นแหละนี่แหละครับ ไม่